มามาพูดถึงเรื่อง เอฟ ซี นะคะมาพูดถึงเรื่องเด็กๆช่วงนี้ช่วงฤดูกาลเขาปิดงานเนาะอ่า ปิดงานแล้วก็เตรียมเปิดวงใหญ่วันที่แปดแล้วที่ผ่านมานะแม่ฮักป่วนกันเองหรือจะเป็นตัวป่วนออกมาจากข้างนอกก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะแม่ฮักที่ฮักหลานจนลืมลูกชายก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขอฝากบอกเจ้าในหัวใจก่อนที่ได้มาฮักหลานๆนะบรรดาศิลปินทั้งหลายไม่ว่าเรียงทุกคนเลยเนาะอ่าเจ้ามาจากไหนเจ้าลืมหัวใจลูกชายเจ้าบอกลูกชายเจ้าพัฒนาสร้างผลงานให้กับเด็กๆทุกคนเพื่อผลักดันเนาะตามแบบและการที่จ้างคนนึงออกคนนี้ไม่ได้ออกก็เพราะอยู่การจ้างแล้วเป็นวงเล็ก สองชั่วโมงนะไม่ใช่คอนเสิร์ตเวทีใหญ่เนาะงานใหญ่เนี่ยก็ไปกันหมดอยู่แล้วนะคะอ่าในหัวใจนี้ปั่นป่วนจนเป็นเรื่องจนบางทีอาจจะดึงให้ใจของ ศิลปินน้อยลงคอยไปกับเจ้าอ่าเสียใจ ไม่เข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขึ้นมานะคะเด็กๆเขารักกันดีแต่อย่าใส่ป่วนแบบนี้ถ้าเจ้ารักศิลปินจริงๆลูกต้องขยันต้องพัฒนาตัวเองต้องอดทนนะต้องเคารพ ผู้นำ นะ ตามระเบียบของการทำงานและการจ้างมันอยู่ที่เจ้าของร้านค้านะคะเขาเลือก request มาอ่าอันนี้ผู้ใหญ่บ้านออกมาเตือนด้วยตัวเองอ่ะลองไปฟังนำกันพี่น้องขายายจ๋าเตือนเสมอฮักกันแพงกันอย่าลืมหัวใจลูกชายเฮาเด้อ
หมายถึงว่าข่อยได้อาชีพเอสเอซีแฟนครับใครจะมาอาชีพเขาอยู่นี่ไม่เป็นไรใครจะมาอาชีพผู้บ้านฟินแลนด์พูดว่าให้ข่อย
อืมเล่นแรงขึ้นไปเรื่อยนะ
ในกลุ่มบ้านห้ากันละ
ความฮักหลานจนลืมลูกชายเนาะ
บ้านห้าคุยกันละ ว่าง พลังอำนาจเงินอย่างนั้นอย่างนี้
เนี่ย
จากเงินอยู่ใส่จากพลังอำนาจอยู่ใส่ คิดไปเองเออเองแล้วก็ แล้วก็ ทำให้ศิลปินเรา
ไขว้เขว
คอยตามไปตามแฟนคลับประเภทนี้ แฟนคลับประเภทนี้คือไม่น่ารัก ทำให้เด็กน้อยเราคอยตาม เออว่ะ บอสไม่เอากูไปออกงานบ้างบอสไม่ดันกูบ้าง หรือเบื้องที่พี่กับคนออกเบอร์ทุกคน เป็นยังซี่แกมที่มาได้ออกทีวีเป็นยังลี่โอคือมาได้ออกทีวี หนึ่งซี่แกมไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเด้อเดี๋ยวเปิดวงแล้วมันจะได้ออกงานยาวๆช่วงนี้ก็ไป ช่วงนี้ก็ไป เสียง เมแซ่เปิดเสียงสอนสติ อันบอสดูบอสเห็นเด้อหลายพี่น้องใช่ป่ะ อันไปโรงเรียนน้องๆไปโรงเรียน ก็สิบ้านมาผู้ทางไปออกทีวีผู้ใดบอกทีวีอะไรพี่น้อง จ้าใครเสียใจผู้ใดก็ไปสุขคนนั่นแหละ คอยคอยไปออกที่นี่เนี่ยกะคอยเนี่ยเป็นคนเลือกเออคอยเนี่ยเป็นคนเลือกระวังตัวคอยเป็นคนเลือก หนึ่งคนที่จะออกทีวีได้จะต้องมีโปรเจกต์ขึ้นไปทีวงใหญ่ เจนนี่บ่ได้ออกทีวีเพราะเจนนี่เลือกไปอยู่เส้นทางของเจ้าของอาร์ตแม็กเลือกเส้นทางไป ของตัวเองไปเป็นศิลปินเดี่ยว การที่บอกทีวีแต่ละวันน่ะแต่ละรายการน่ะผู้ใหญ่ฟินแลนด์น่ะ เอาคนที่จะไปออกงานตลอดปีอ่ะมามาคอนมามามาโปรโมทมาเป็นการตลาดมาทำการ marketing กระจายสู่สื่อทีวีดิจิตอลออนไลน์ public อืมแต่ คนที่ไม่ได้ออกก็คือ ชอปเปอร์เจนนี่อาร์ตแม็ก บุคคลเหล่านี้จะเป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกสังกัดภายใต้สังกัดแต่จะไม่ได้อยู่ประจำวงแล้วก็การตลาดมันก็คนละแบบ
อืม
การตลาดมันก็คนละแบบ
ทำไปพ่อเอ้ย พินิจพิจารณานะคะ
เด็กหน่อยเขาหน่อยบ่มียัง
ฟัง
แต่ว่าแฟนคลับแบบปั่นป่วน
จนเป็นเรื่อง
กินสมองเด็กหน่อยกินสมอง เอฟ ซี กันเอง อืม สิปั่นป่วนปั่นป่วนฮอดผู้ปกครองมัน
อืม
กินสมองผู้ปกครองกูตายแล้วลูกกูไปออกงานแม่แม่ก็ออกมาอีกตัวนี้
แรง
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าศิลปินคนไหนหรือผู้ปกครองคนไหนมีปัญหาอะไรมาคุยกับบอสเลยนะอย่าไปคุย เอฟ ซี เอฟ ซี ที่พากันตั้งกลุ่มตั้งอะไรน่ะ เบ้ากันจับกลุ่มกัน ทำไมสี่เนาะ ย้อนไปพลังเงินมันหลายมันได้ออกงานดูเนาะแม่หักมันอันนั้นนี่เนาะบอสก็เลยเลือกมันไปออกงานดูเนาะมันบอแมนเพิ่นจ้างเพิ่นเบาเพิ่นบอกเพิ่นผู้จ่ายเงินนี่เพิ่นว่าเอาบักกันนี่บักกันนี่บักกันนี่เด้องานนี้บ่บอกกล้องเด้องานนี้บ่เอาบักกันนี่งานนี้เอาบักกันนี่บักกันนี่บักกันนี่ เออ งานนี้นี่ฉันเอานี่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 นั่นล่ะ
พินิจ
แต่ว่ามันมี เอฟ ซี ที่มีสติก็มีแต่ เอฟ ซี ที่ ล้ำลึกไปอีกคิดไปอีกคิดเล่นเล่นละครเตียวอีกแล้วก็ไปปั่นป่วนเด็กน้อยเราไปปั่นป่วน ผู้ปกครองเด็กน้อยให้คล้อยตาม
เออ
ใช่นี่หว่า ลูกกูไม่ได้ออกงานนี่หว่า ฟังฉันอ่ะ อืม แล้วที่ผ่านมาน่ะ ไม่ได้ออกงานใช่ไหม ไม่มีงานใช่ไหมไม่มีเงินใช่ไหม มีเงินจากที่ไหนมีรายได้จากที่ไหน ไปพูดลงกลุ่มบ้าง อย่างแบบ โพสต์ลงกลุ่มบ้าง ที่นี่คงไม่ใช่ที่ของเราถ้าอย่างนั้นนี่ฟิวบ้านมายุให้เด็กหน่อยออกสิแม่
นั
กามมี่
น
โอ้ขอปันปวนสมองไปออกอาทิตย์เมื่อกี้แม่
โอ้ย แม่ฮักทั้งหลายเอ้ยนะยายจ๋าขอย้ำขอเตือนอีกครั้งอย่าใช้คำว่าแค่พลังเงินไปจูนให้เด็กเสียคน นะรักเด็กให้รักสู้ให้ลูกอดทนให้ลูกฝึกฝนให้ลูกพัฒนาตัวเองอยู่ในที่ดีๆแล้วอย่ามาใช้คำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราสำหรับเด็กๆโตเกียวมาสองปีได้ขนาดนี้มันขนาดไหนแล้วถ้าเด็กเข้มแข็งพัฒนาตัวเองข้างหน้าเขาเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนเงินทองของ เอฟ ซี แม่ฮักไม่มีความสามารถที่จะสร้างค่ายโตเกียวแล้วทำให้เขามีจุดโด่งดังนะมีแสงได้ด้วยตัวพวกเขาเจ้าเจ้าอย่าได้ทำร้ายลูกเจ้า ด้วยความคิดคำว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรานะตัวอย่างก็มีมาแล้วไอ้ประเภทมีเงินมีทองหาพวงมาลัยไปจ้างลูกขึ้นเวทีนั้นขึ้นเวทีนี้สุดท้ายนิสัยของเด็กหลงลืมเหลิงเพราะแม่โอจนไม่เข้ากับคนได้จนเสียมาให้เห็นแล้วหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นแม่ฮักถ้าเป็นหัวใจรักผู้ใหญ่บ้านที่แท้จริงเราต้องคิดถึงความเข้าใจและเอาภาพความเป็นจริงณปัจจุบันแล้วงานช่วงนี้มันเป็นงานที่ ช่วงเขาปิดฤดูกาลนะคะแล้วเป็นงาน request สองชั่วโมงสองชั่วโมงจะบวกเอานักร้องทุกคนไปมันจะไหวเหรอนะเออแล้วทีเนี้ยในสิ่งสำคัญมันอยู่เฉพาะเจาะตรงที่ว่าคนจ้างเลือก request มาคนนี้คนนี้คนนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เป็นช่วงเวลาให้ลูกพักก็ดีแล้วนี้เวลามีงานขึ้นทุกวันก็บอกว่าลูกตัวเองไม่ได้พักได้ผ่อนเออนะแต่พออ่อนหน่อยช่วงพักเนี่ยอืมก็มามีปัญหา อันนี้คือหัวใจยายจ๋าก็หวังว่าคงขอให้เป็น เอฟ ซี ป่วนนะอย่าได้เป็นแม่ฮักที่แท้จริงเลยแต่ถ้าเป็นแม่ฮักที่อยู่ในกลุ่มรายนะไปป่วนทั้งพังแม่ไปจูนใจแม่แม่ก็เคิมไปเพราะเป็นผู้สนับสนุนเงินเนาะพินิจพิจารณาเด้อแม่เอ้ยอย่าสู่อ่าเป็นไม้หลักปักขี้เลนนะ ให้เป็นปูนหลักปักปูนให้แน่นหนานะคะลูกอยู่จุดถูกต้องแล้วในสิ่งที่เป็นนะเป็นดาวเป็นเด่นมาได้ขนาดนี้ให้เขาเข้มแข็งให้เขาปรับเข้าหาคนอย่าได้เอาอวยเงินที่ทำให้เด็กเสียนะไปอยู่ที่ไหนลำบาก ทุกคน คิดเห็นเป็นจังใดอันนี้เตือนจากใจเจ้าไปรักหลานๆเจ้าลืมลูกชายเจ้า เริ่มต้นที่เจ้าเข้ามาในโตเกียว เพราะเจ้ารักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังจากนั้นมีลูกไก่ก็คือศิลปินทุกๆคนที่ออกมาเป็นหลานๆเราก็ได้เป็นรักหลานหลงหลานแต่ก็อย่าลืมลูกชายเจ้าของแหมบริหารขนาดนี้คนผู้เดียววิ่งบ่ได้หยุดยี่ยูหางานผลักดันให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ต้องคิดด้วยว่าสิ่งสำคัญอย่าไปเอาน้ำเงินฟาดหน้ากันนะ เอฟ ซี แม่ๆทั้งหลายขานะเพราะผู้จ้างเขาก็ request มาเลือกได้ในวงเล็กเนาะคือวงใหญ่ก็คือวงรวมทุนเขาไม่ถึงเขาก็เลือกอยากดูแลลูกหลานตัวเองมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะโอ้ยเปลี่ยนได้เปลี่ยนปรับได้ให้รีบปรับอย่าให้ลูกหลานเฮาเสียคนนะกอดโตเกียวไว้ให้แน่นๆอย่ามาใช้คำว่านี่บ่เป็นซีของเฮาแค่ว่าไม่ได้ออกงานทุกวันนะขณะนี้นะต้องมองภาพความเป็นจริงเด็กๆเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะเขาลงตัวกันแต่ไอ้สุแยงตะแคงหัวนิสัยแบบนี้เลิกทำนะถ้าเป็นแม่ฮักโตเกียวหรือว่ารักผู้ใหญ่บ้าน จริงจากใจ แล้วรักลูกๆของตัวเองด้วยใจลูกเราต้องเข้มแข็งลูกเราต้องเก่ง นะคะลูกเราอยู่ได้ทุกที่ เนาะ ด้วยความสง่างามอย่าให้พังด้วยคำว่าแม่โอ้ลูกจนเสียคนแด้ฝากถึง เอฟ ซี ทุกคน